อย่าสุไลเริ่มถิ่มพงพันพี่น้องเก่าพี่น้องเอ้ยอย่าศิลาเสือเงาหาน้องพื้นดี ให้เฮาหักกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้พี่น้องเอ้ยอย่าสิเพแตกมางคือน้ำที่ข้าวเหนียวนะครับ ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้บ่าวสุริยามาตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้มาอัปเดตราคาควายนะครับมื้อนี้สิไปเบิ่งควายตัวใหญ่งามครับมื้อนี้พ่อหลายโตครับ เอาก่อนสิไปเบิ่งนำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวสุริยาเด้อครับเด้อไปครับไปเบิ่งนำกันครับผม ไปครับไปเบิ่งนำกันครับผมไปเฮายางไปแถวแถวนี้ครับผม ยางเรามาฟังนี่ครับ โอ้รถหลายครับนี่ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดนะครับเดือนธันวาคม ใกล้สิส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วครับ คนกำลังขนควายเขามา นี่เขามาหลายครับผม เดี๋ยวผมจะไปเปิดโตแรกนะโตบักใหญ่นะครับผมไปเบิ่งนำกันครับผม มาครับปะนี่ เห็นควายใหญ่โตใหญ่อีหลีแท้ครับ นี่ครับผม พ่อสวัสดีครับพ่อ
ครับผม
ครับมื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
ได้มาหลายโพดเจ้า
ได้มาหลายแต่ว่าตัวนี้ก็เนาะเอาตัวนี้ก่อน ปาดแม่ลูกของตัวใดพ่อคือตัวใหญ่ตัวสูงแต่นี่
ลูกแชมป์ร้อยไร
ลูกแชมป์ร้อยไร่ที่พ่อ อาจักปีพ่อนี่ถามมาในราคาครับผม
เว้นสองปีกว่าหนึ่ง
สองปีกว่า
ว่าท่านว่าท่านเต็มสามปีดอกเจ้า
บ่ทันถึงสามปี
แม่น
ตาแต้มแจ่มจ้ำเขาใหญ่หน้าตาใหญ่อ่องข้อเอิกบักพร้าวใหญ่โอ้ยตีนเล็บนะครับพี่น้องอ่อนซ้อนเลยครับตั้งแต่ลำตัวลำข้อเนี่ยมันธรรมดา ตัวใหญ่อีพ่อวัดสูงเท่าไหร่พ่อ
ร้อยห้าสิบกว่า
ร้อยห้าสิบกว่านะครับควายตัวแชมป์ร้อยไร่เนาะครับนี่
ห้าสิบสามห้าสิบสี่
ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบสี่นี่บ่าวสุริยะเปิดมังโตแรกเลยครับพี่น้องเฮานี่ ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบสี่ ก้นดีก้นงามก้นบักโม่เนาะพอเนาะ ก้นบักแตงโม่แท่นโตใหญ่ก้นใหญ่ อีพ่อเปิดไปเปิดไปราคาเท่าไหร่พ่อ
แสนสอง
หนึ่งแสนสองหมื่นครับผมพี่น้องพี่น้องอย่าได้ควายตัวนี้โทรทักมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์โทรให้เด้อครับผมเพราะว่าควายตัวนี้สูงร้อยห้าสิบสามก้นดีก้นงามแข้งขาดี
เดือนนะ
เท่าไหร่ก็พอ
สองปีสิบเดือน
สองปีสิบเดือนลูกแชมป์ร้อยไร่นะครับผม นี่ครับหน้าตาดีโอ้ยอ่อนซ้อนนะพอเนาะ เอายังสี่ซะพอป่ะนี่เปิดไปหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะพอเนาะ ใกล้ไก่ส่งฟรีน้ำเพลินได้จากกิโลละพอป่ะนี่
บ่ฟรีดอกต่อราคามาโหลดบ่ส่งฟรีดอกบ่บ่มีรถ
ต่อราคามาโหลดเนาะ บ่บ่ถืออกถือใจไปส่งนะพอเนาะ
ต่อสิจ้างให้ดอกบ่ได้ส่งฟรีดอก
เอา เออบ่ได้ยากสิจ้างให้พร้อมถืออกถือใจ เอาป่ะนี่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทพี่น้องสนใจสนใจฝ้าวโทรมาเด้อครับคุณพ่อครับฝากเบอร์โทรให้พ่อ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
ยังก็ครับ
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ศูนย์หนึ่งสามแปดจากคุณพ่อยังครับผม
หมูร้อยเอ็ด
เจ้าเก้าเจ้าเดือนนะพ่อเนาะพ่อสวัสดีพ่อสวัสดีครับลำลำรวยๆอยู่ดีสำบายครับสุขเสมอมันเด้อครับพันปีพี่พอปีใหม่ปีนี้ให้มีความสุขความเจริญตลอดเด้อพ่อเด้อสวัสดีครับสุขโขมันมันครับป้าพี่น้องครับไปเบิ้งขั้วโตต่อไปครับ วันนี้ย่างไปเบิ้งโตต่อไปครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิพาพี่น้อง ย่างไปเบิ้งขั้วโตงาม นี่ครับพอสวัสดีพ่อ คุณพ่อได้มาจากตัวครับมั้ง
ได้มานี่แล้วครับ
ได้เอ้าแม่ฮะผัวละพ่อนี่ พ่อแม่อนุญาตได้พอเด้อบัดนี้เบิ่งฟังนี่จักหน่อย นี่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับ ควายตัวนี้ควายแม่ แม่สาวเขาได้ลูกแล้วพอ แม่ม่านท้องจักเดือนแล้วเนาะครับ
หกเดือนครับ
หกเดือนเนาะครับ พ่อสิฮู้ว่าว่าท้องตัวใดเนาะ
ท้องบักเพชรลำโขงครับ
เพชรลำโขงครับควายตัวนี้ถือว่าดีแข้งขาดีครับเบื้องก้นเบื้องสะโพกนะครับ ก้นเบื้องสะโพกหางลำลามท้ายลำลามควายตัวนี้ สาวท้องแรกหกเดือน คุณพ่อคุณแม่สนจิตสนใจโอ้ลำโตใหญ่ ลำข้อใหญ่ครับควายตัวนี้แข้งขาตีนเล็บใส่ได้สูงเท่าไหร่พ่อ สูงร้อยสี่สิบ นี่ตาแต้มแจ่มจำควายมาจากทางไหนเนาะคุณพ่อ
อุบลครับ
อุบลราชธานีเจ้าเก่าเจ้าเดิมเปิดราคาไปที่
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นบาทนะครับห้าหมื่นบาทพี่น้องสนจิตสนใจโทรทักเพิ่นมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะถามเบอร์เพิ่นให้เนาะครับ คุณพ่อฝากเบอร์ให้พ่อ
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สามห้าสอง
สามห้าสอง
เจ็ดสองสามศูนย์
เจ็ดสองสามศูนย์จากคุณพ่อยังครับผม เอ้าเจ้าเก้าเจ้าเดิมตัวพ่อเนาะสวัสดีครับโศกโศกมันหมาเด้ออยู่ดีสบายปีใหม่เด้อพ่อเด้ออายุมันคนเยอะร้อยล้านพันล้านเข้ากระเป๋าเจ้าเลยนี่ โศกไส้บารมีป้าพี่น้องเข้าไปเบิ่งขั้วโตต่อไปครับผม หลังจากออกจากขั้วตัวนี้นะครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะไปพ่อขั้วงามครับทั้งไงทั้งงามครับเดี๋ยวจะย่างไปเบิ่งนะครับผม ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
มื้อนี้ได้มาจากตัวนะครับมื้อนี้
สามครับ
ได้มาสามตัวบ้าตะครับขั้วตัวนี้สูงเท่าไหร่นะครับผม
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับขั้วตัวนี้ร้อยสี่สิบบวก เอ่ออ่องข้อดี ตาแต้มแจ่มจ้ำเอิกบักพร้าวใหญ่ตีนเล็บใส่ได้นะครับโอ้แม่ลูกที่ครับผม
ครับผมแม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกแม่ให้ลูกผัวเนาะครับนี่
ลูกเมียครับ
ลูกตัวเมียเอิกบักพร้าวใหญ่โอ้จักมือแล้วนะครับออกมานี่แม่
โอ้ยเขาก็ได้สองเดือนกว่าครับ
หัวได้สองเดือนกว่านะครับลูกกับแม่แม่กับแม่นะครับควายตัวนี้ นี่ครับห่างไง <coughs> ว่ามันเดือดำน้ำพี่น้องก้นดีก้นงามครับ ลูกก็ดีแม่ก็ดี
ท้ายไปท้ายเบี้ยงไปทาย
ครับ นี่ครับควายถือว่าถือว่าดีครับผม ความสูงร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะ
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกขนาดตาดี แม่ก็คือสิบ่ท่านท้องเนาะเพราะว่าหัวเตาออกลูกเนาะครับเนาะ
นะมาท่านได้
เออบ่ท่านผสมเอามานี่เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับแม่ลูกคู่นี่
ห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นปลายนะครับจังไดจังหนึ่งก็จังต่อรองเอาเนาะครับเนาะ เออถืออกถือใจเพิ่นก็สิไปส่งให้พุ่นละเว้าถืออกถือใจแต่ว่าให้พี่น้องโทรเข้ามาเด้อครับควายเพราะว่าควายลูกก็งามแม่ก็งาม ก็ใหญ่โอ้ใหญ่ห้าหมื่นปลาย เอามานี่คุณพี่คุณพ่อบัดนี้อ่าฝากเบอร์พี่น้องซะครับบัดนี้
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
สามสามแปดศูนย์ครับ
สามสามแปดศูนย์จากคุณพ่อทางทางไหนครับผม
องค์ตะการครับ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดือนครับโศกเส้บารมีมั่งมีสีสุขปีใหม่ตลอดไปนะครับผมสวัสดีครับผมโศกโสดมามาครับพี่น้องทนเจียทนใจหลังจากเบื้องบ่าวสุริยะ channel เลยพี่น้องเฝ้าโทรเข้ามาเด้อครับเด้อโทรซาบ่ท่านนี้ครับผมหาหมื่นไปครับป้าพี่น้องเข้าไปเบื้องโตต่อไปครับ นี่ครับเบื้องบรรยากาศนะครับหลังจากเบื้องขั้วแม่ลูกคู่นี้หรือบ่าวสุริยะสิพาไปหาเบื้องโตกันใหญ่งามนะครับผม อ่า ครับปนี้ย่างไปเบื้องขั้วตัวนี้นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ขั้วแม่ให้ขั้วผูครับนี่
กล้วยผูครับ
ปาดครับขั้วผูตัวนี้สูงเท่าไหร่นอครับนี่
สูงร้อยห้าสิบกว่าครับ
สูงร้อยห้าสิบกว่าก้นดีก้นงามครับกกหางไง เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม ห้าหมื่นห้าต่อรองกันนี่เนาะ ใกล้ๆกับพ่อจะส่งฟรีได้จักกิโลเนาะ
ร้อยโลครับ
ร้อยกิโลโอ้ยไม่ลูกตัวไหนคืออ่อนทอดนะครับ
ลูกล้านห้าแสนครับ
ลูกล้านห้าแสนมันบ่ความสูงร้อยห้าสิบกว่าเนาะนี่ครับควายตัวนี้สิได้ขายอยู่หรอครับควายตัวนี้เพราะว่ามันดีมันเด่นมันงามพอบอกพอผสมพันธุ์ผู้ใดอยากได้โทรมาเด้อคันโทรซ่าฮอดเวียดนามผู้นี้เนาะ
ครับผม
เอายังสิถ้าบ่เว้าหลายดอกพี่น้องเพิ่นสิได้โทรมาฝากเบอร์ซะครับผม
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าสามเจ็ดครับ
เจ็ดเก้าสามเจ็ดจากห้อยยังครับผม เจ้าเก้าเจ้าเดิมสวัสดีครับอยู่ดีสบายปีใหม่นะครับผมอันนี้ครับเป็นผู้สิซื้อมาเลยครับนี่สวัสดีครับผมครับไป
ได้สุดๆจังหวัด
ครับครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิพายางเขาไปในโซนทางนี้ครับในตลาดนะครับคนซื้อคนขายหลายครับมื้อนี้ มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับเสาร์ที่ยี่สิบแปดครับเดือนธันวาคมก่อนปีใหม่ อีก ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดก็ฮอดปีใหม่นะครับก่อนสิฮอดปีใหม่เพิ่นก็เขามาซื้องัวซื้อควายขายงัวขายควายเต็มตลาดนะครับผม ว่ามันธรรมดาครับสวัสดีพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เบิร์ดติขั้วเจ้า
ครับ
เอาส่งมาอ่ะส่งมานะครับเด้อไปครับพี่น้องไปเลาะทางนี้ครับบัดนี้ โอ้ รถกับขนเขามาหลายเดี๋ยวไปหาขั้วตัวใหญ่ๆให้พี่น้องเมื่อนะครับผม ทางเขามาโซนนี้ครับแอดมิน โอ้ยครับ เบิ่งขั้วตัวนี้นะครับ โอ้ยขั้วตัวนี้ไหมครับใหญ่ครับ หน้าผางใหญ่กะโหลกใหญ่ แข้งขาดีโอ้ขั้วผูตัวครับนี่ ไปครับเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันอีกตัวต่อไปครับ เพิ่นเปิดไปเท่าใดบุญนะครับ โอ้นี่เพิ่นเวียดเพิ่นซื้อแล้วครับผมทางเวียดนามเพิ่นซื้อไปครับไปเบิ้งตัวต่อไปครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับบ่นี่ ตัวเดียวแม่ฮะผูเนาะครับนี่ ตัวแม่เนาะครับโอ้แม่ลูกของตัวใดคืองามเด้อครับผมนี่
สาวสร้างอุดรจ้ะ
เออสร้างอุดร จักประมาณจักเดือนจักปีเนาะ
เจ็ดเดือนสูงร้อยสามสิบเอ็ดจ้ะ
เจ็ดเดือนสูงร้อยสามสิบเอ็ดนาะครับเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผมบ่นี่สามหมื่นเก้าราคาต่อรองกันเนาะ ถืออกถือใจกับส่งฟรีพอละเนาะ พ่อใหญ่ไรตรงเดี๋ยวบ่าวสุริยายางมาเท่านี้ข้าวครับ นี่ครับหน้าตาดีครับลูกสาวสร้างอุดรเพิ่นเปิดไปสามหมื่นเก้าความสูงเท่าไหร่ครับผม สูงสูงร้อยสามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับผมมาครับพี่น้องยางมาเบื้องทางนี่ครับผมตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดี กกหางดีก้นดีก้นงามก้นบักนาวตัดนี่ครับสูงร้อยสามสิบเอ็ดเพิ่นเปิดไปสามหมื่นเก้า เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องสักครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกแปดสี่
หกแปดสี่
สี่สองสี่เก้าจ้ะ
สี่สองสี่เก้าครับเอาจากห้อยทางไหนครับผม
ห้อยเกล็ดละเอ็ดจ้ะ
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสุขโสนมันครับป้าพี่น้องเข้าไปเบิ้งขั้วโตต่อไปครับผม หลังจากออกจากขั้วสาวงามสร้างอุดรย่างไปหายายสวัสดีครับผม
ครับสวัสดี
เมื่อนี้ได้มาจากตัวครับมื่อนี้
วันนี้ได้มาสองตัวครับ
สองเอาตัวนี้ก็เนาะ
ครับผม
ป้าคือสูงแต่ถ้าเก้าจับของหน่อยแมันบ่
ครับผม
เป็นยังไงมื่อนี้จับของใหญ่เต็มไม้เต็มมือบ่
มันหลงมากครับ
สูงเท่าไหร่ครับผมนี่
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าครับ
เป็นแม่แยกลูกมาลูกก็เจ้าก็ให้มาครับผม
โอ้ โอ้ลูกโตดีโตงามแยกไปแล้ว
ครับผม
ให้ลูกงามเนาะ
แม่นครับ
ให้ลูกงามแยกลูกไปแล้ว
สูงร้อยสี่สิบห้ามีลูกมาแล้วสามตัวผ่านลูกแล้วสามตัว
ครับสูงร้อยสี่สิบห้าครับกล้วยตัวนี้
ฐานะกับตัวท้องมาแล้วคือมดลูกดีซ้ายขวาพร้อมผสม
เอ้า พร้อมผสม
ครับผม
ผสมทีเดียวติดเลยแม่นบ่
ประมาณวันที่เก้ากับวันที่สิบครับ
ครับประมาณวันที่เก้าที่สิบ
เพื่อจะเป็นสัตว์ครับผม
ขันพี่น้องจะได้ก็โทรทักมา
ครับผมสะสมเป็นแม่บอกได้ส่วนสูงที่ร้อยสี่สิบห้าสมัยตะเก้าแสนไปปลายบ่เอาครับตัวนี้
พบ อ่าครับเดี๋ยวนี้จักหมื่นเท่าครับบ่นี่
สี่หมื่นสามพันครับ
สี่หมื่นสามพัน
ครับผม
<laughs> ตะกี้หลักแสนแม่นบ่
แสนปลายเลยเลยครับ
แสนไป
ครับผม
บ่นี่สี่หมื่นสามพัน
ครับผม
เอาบ่นี่ฮะแท้พี่น้องจะได้ก็ต่อรองได้ตัวเนาะ
ตัวร่องได้ครับส่งฟรีอีกร้อยกิโล
ส่งฟรีก้อนปีใหม่ผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยง
ครับผม
เพราะว่ามันราคาบ่แพง
ครับผม
ก้อนปีใหม่ไอ้โทรมาเอา
ครับผม
เบอร์ไหนก็ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าครับผม
หกหนึ่งเก้าเก้าจากห้อยทางไหนครับผม
สอนมุกดาหารครับผม
เอาสวัสดีครับโชคไส้บารมีร่ำรวยนะครับปีใหม่เด้อ
ครับผมสวัสดีครับเหลือตัวน้อยอีกครับตัวน้อย
เอาใส่แล้วครับตัวน้อย
ตัวน้อยนี่ลูกคุณทำเพิ่นปล่อยเสือกไปน้ำกันเลยครับ
ลูกบุญธรรม มานำแม่
ตัวนี้เอาเก้าพันหาครับ
เอาบ่พ่อเมือน
บ่ครับ
นี่ครับควายตัวนี้บ่พ่อเมือนครับเก้าพันหา
ครับผม
แม่เฮือผูแล้วเนี่ย
ตัวแม่ครับ
เอาลูกบุญธรรมกับแม่
นี่ครับหมูฟ้อนล่ำสร้างอุดรของแท้สายเพชรอุดรครับ
นี่ อืมเสื้อสายทางทาง <laughs> ทางอุดรเนาะนี่
คนดีขิ้งดีน่าสะสมครับราคาซ้ำหมูนี่
เที่ยงดี เปิดเท่าไหร่ก่อนเนี่ย
ตัวนี้เก้าพันหาครับ
เก้าพันหาเนาะครับ
หน้าคอกเลยครับตัวเนี้ย
ต่อรองกันนี่เนาะ
ครับผม
เอาจังซี่ฝากเบอร์อีกเทียนึงครับห้อย
ศูนย์เก้าสามศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปดหกหนึ่งเก้าเก้าครับผม
ครับจากห้อยสอน
มุกดาหารคือเขา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสกโซนมานะครับผมปะครับพี่น้องไปเบิ้งควายตัวต่อไปครับพี่น้องทดจุดใจฝ่าโทษนะครับโทษซาบ่ท่านนี่ครับควายดีควายงามราคาถูกๆครับผมมานี่บ่าวสุริยาพ่อควายตัวหนึ่งงามงามครับควายน้อยสาวครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
ได้มาสองตัว
สองตัวครับเอาตัวนี้ก็นะครับเนาะ นี่ครับควายตัวนี้ถือว่าดีสาวน้อยบ่
ค่ะสาวน้อยสิบเดือน
สาวน้อยสิบเดือนเนาะครับควายตัวนี้สิบเดือนควายงามควายตัวนี้ก็ถือว่าดีครับพี่น้อง นี่ โอ้งามครับบนธรรมดาครับควายตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับผมนี่ครับควายตัวนี้ถือว่าดีครับ นี่ครับควายตัวดีตัวดีตัวงาม หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย สูงเท่าใดเดี๋ยววัดบ้างไปครับผม
ร้อยสามสิบจ้ะ
สูงร้อยสามสิบโอ้ยมันลูกของตัวใดคืองามสิเนาะ
สร้างอุดรจ้ะ
ลูกสร้างอุดรหน้า หน้าตาดี ตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดีเอิกบักพร้าวดีหางก็งามครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับผมกล้วยตัวนี้ ลูกสร้างอุดร ต่อรองกันได้เนาะ
ได้จ้า
เอาฮะเทพี่น้องทนจิตทนใจฝากเบอร์ซะครับผมมานี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
สี่แปดสองสาม
สี่แปดสองสามจากห้อยท่านเลยครับผม
ขุนพ้นห้อง
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมด้วยเนาะสวัสดีครับผมมาครับพี่น้องไปเบื้องโตต่อไปนะครับผม นะครับมันนี้ยังบรรยากาศนะครับหาเบื้องควายนะครับ พี่น้องเพิ่นกับเขามาซื้อหลายอยู่ครับ
แม่นะมาขาย
เพิ่งลูกหลานมาซื้อควายสิพ่อ พ่อไป
ซื้อน้ำโดนหมื่นหก
โอ้เอาเอาโซ่บานโซ่หมานเด้อนี่ก็แม่นบ่ต้องมาหาซื้อเนาะ ครับไปครับพี่น้องไปเบื้องโตต่อไปครับ มาเบื้องโซนนี่ครับพี่น้องนี่ อยู่หม่องนี่ก็แถวๆนี่ก็โอ้คนหลายอยู่ครับคนซื้อคนขายหลายครับ เบื้องบรรยากาศครับ ไปไงสวัสดีครับ ได้มาจากตัวเจ้ามานี่
โอ้ยมาหลายตัวอยู่ครับยัง
หลายตัวแม่ผู้แล้วนี่
ตัวผู้ครับตัวผู้
ผู้เบิดนี่
ครับผม
เท่าไหร่แล้วครับผู้แต่ละตัวนี่
แต่ละตัวเปิดไว้ตัวละหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
เมื่อหนึ่งพันห้าร้อย บ่แพงเนาะ เอออยากได้ก็มาต่อเอา อืม โอ้เอา ถือโอ้ถือใจจุงไปส่งพอแล้วเนาะ
ครับผมครับ
จุงไปส่งพอละตัวละหนึ่งพันหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
อ่าครับราคาบ่แพงไอ้ฝากเบอร์พี่น้องซ้าย ศูนย์หกสอง
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่
สี่หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
สี่หนึ่งเก้าหนึ่งจากย่ายังครับผม
ห้อยกุ้งพ้นท้องครับ
เอ้าเจ้าเก้าด้วยเนาะเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับป้าพี่น้องครับไปเบื้องตัวต่อไปครับผมครับผม อ่ะบางคนอีพ่อเจ้าอยู่ไปใส่พ่อ
ขายเหรอ
พ่อเด้พ่อตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นสาม
แม่ตินบ่
แม่น
คือจังท้องเนาะ
เขาก็ว่านั่นเราเขาก็บอกมันรับประกันเขาบ่ได้ตรวจเนาะ
เออ อืมแม่นสามหมื่นสามมาที่พ่อใหญ่ สามหมื่นสามสูงประมาณร้อยสามสิบเก้าถึงสี่สิบเนาะ
สี่สองนี่แหละ
สี่สองบ่ ข้อใหญ่ไล่ตรงแข้งขาดี <coughs> โอ้ใส่ได้อยู่ครับข้อตัวนี้ไหมข่าวดีนะพอเนาะ แยกลูกไปแล้วตัวนั้นบ่ดิ
แยกแล้วแยกแล้ว
แยกลูกไปแล้วนี่ ตาดีตางามอ่องข้อดี อืม
หาลูกมัน
นี่ครับข้อตัวนี้เอพอเปิดไปที่สามหมื่นสามนะพอเนาะ เอพอสิถ้าฝากเบอร์พี่น้องใส่ที่พี่น้องโทรมาหา
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่ห้าเก้าสาม
สี่ห้าเก้าสาม
สี่สี่เจ็ด
สี่สี่เจ็ดที่พออยู่ทางไหนมาขายควาย
เพื่อสี
โอ้ยบ้านเดียวกันก็บ่าวสุริยะตัวอีพอนี่ไหมอำเภอเสียเนาะ อืมถ้าเทบุญพอเบียดเอิญกันไปกินลาบไม่ได้พอเด้อ
ขอบคุณพร้อม
โอ้ยครับขอบคุณหลายๆพ่อสวัสดีพ่อสวัสดีครับสุขโขมาครับป้าพี่น้องบัดนี้หลังจากคุยกับไอ้พอแล้ว เพื่อนตัวนี้สามหมื่นสามต่อรองกันเลยเนาะพอเนาะครับผมป้าครับผมขอบคุณครับเนี่ยไอ้คุยกันแล้วไป สวัสดีครับผม ได้กันไปเนี่ย
ว่างครับ
เอ้าได้มาจากตัวครับมันนี่
มาตัวเดียวเนี่ยครับ
ตัวเดียวแแม่ผัวครับนี่
ตัวแม่ครับ
โอ้คือยังงามสิเขาใหญ่เนาะนี่แม่
ครับ
อ่อนซ่อนเขาตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดีเอิกบักเผาใหญ่กล้วยแม่สาวให้มันท้องแล้ว
แม่สาวครับ
แม่สาว สูงเท่าไดได้วัดบ้างไปครับผม
ร้อยสี่เอ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดครับกล้วยตัวนี้แม่สาวเนาะครับ โอ้อ่อนซ่อนกล้วยตัวนี้มันงาม อืม
น้องก็ผู้จูงนะครับ
แม่นเอาเปิดเปิดไว้เท่าไหร่ครับยาย
เปิดไว้ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นห้าหมื่นซื้อเนี่ย
ครับ
ห้าหมื่นซื้อแล้วก็ต่อรองได้พร้อมเนาะ
ครับ
นี่ครับกล้วยตัวนี้โอ้เป็นตะกินหญ้าดีเนาะนี่ไหมเป็นตะกินหญ้าดีเอาพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี เดี๋ยวบ่าวสุริยะพาเบิ่งก้นมันจะเข้าเด้อนี่ แข้งขาดีกกหางใหญ่ หางเป็นพุ่มเป็นพ่วงครับนี่ หางเกือบหอดดินครับเดี๋ยวยกคืบกลัวหอดดินแน่นอน เอามานี่เปิดไปทีราคา
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นต่อรองกันเดี๋ยวน้องครับเนาะ
ครับ
เอายังเสียสัญญาไอ้คุณพ่อฝากเบอร์พี่น้องซับพลสิโทรมาหาเร็วๆนี่ละ
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สองสามสี่
สองสามสี่
สามเก้าเจ็ดแปดครับ
สามเก้าเจ็ดแปดจากห้อยยังครับผม
พ่อเบี้ยวครับ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับผมโซโซมานะครับนี่ครับ โอ้ย งามแท้แน่นอน ตัวนี้เปิดแล้วเนาะ
ครับ
เออย่าอ้ายเป็นทางอุบลราชธานีโอ้ทางอุบลมีแต่แนวงามเนาะ คนกะรอผู้สาวกะงามกล้วยกะงามอยู่พร้อม เอาลำด้วยสวัสดีครับผมร้อยล้านพันล้านครับป้าพี่น้องไปเบิ้งกล้วยตัวต่อไปครับผม
ใช้ชีวิตได้อาจารย์
จากคุยกับพี่น้องทางอุบลแล้วบัดนี้ก็สิย่างมาหาอีพอจะเข้า พอสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ได้หยังมากครับมือพ่อมาเนี่ย
โอ้ยได้ไทยชีวิตกระเบือมาเนี่ยแม่ลูกแม่ลูกครับผม
โอ้ ไทยชีวิตกับเบือ แม่ลูกตินี่
แม่แม่ลูกครับ
แม่ลูก โอ้ย
ครับน้อยๆเนี่ย
ลูก เฮ้ยเป็นตาหักเนาะ
ครับ
ลูกผู้ของลูกแม่เลย
ลูกครูครับ
ลูกผู้แม่แม่
ครับผม
เออ ได้มือนี้คือว่าต้องเอาเฟี้ยงมาพร้อมเนาะ
ไอ้มันได้กินเหลือตนมันเนี่ย
เดี๋ยวตัวมัน
ครับผม
อันเปิดไปเท่าใดฮะแท้พี่น้องจะไทยชีวิตควาย
เปิดไว้ ใครอยากได้ไปเลี้ยงเนาะมันเป็นควายจอย
ครับผม
ผมก็ซื้อไทยชีวิตมาแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยง
โอ้แสดงว่าพอไทยชีวิตมา
ครับผม
แล้วกับผู้ใดอยากได้ก็เอามาไปเลี้ยง
แมน
เพราะว่าเป็นตาเลี้ยงเพราะว่าเป็นตาเลี้ยงตัวเนาะ
เหลือตนมันครับ
เอามานี่ราคาเท่าใดขันพี่น้องเสียนบูซ่าไทยชีวิตหรือว่า
ครับผมหมื่น
เปิดไปเท่าใดครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
หนึ่งหมื่น
สี่พันห้าร้อย
สี่พันห้าร้อย
แมนครับผม
ผู้ใดอยากได้โทรมา
โทรมาเลย
ครับเพราะว่าควายตัวนี้หัวตาออกประท่านพ่อเดียนเนาะ
บอบอถ้าได้ถึงเดือนครับ
สิบเจ็ดมืออ่ะออกมาแล้วสิบเจ็ดมืออืม
ครับผม
เอาควายตัวนี้หนึ่งหมื่นหนึ่ง
พันห้าร้อยสี่
เจ็ดพันห้าร้อย
สี่พันห้าร้อย
เออหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย
แมนครับพ่อ
ถืออกถือใจก็โทรมาเนาะ
ครับผม
เอาครับควายพี่น้องสนสนใจสนใจอยากเสียเอาเออ
ว่ามันจอยอย่างน้อยก็เลยซื้อแล้วโตนมันจะไปขา
ครับผมยันเพิ่นเอาไปขาเนาะ
ครับ
ก็เลยเอามาให้พี่น้องนี่ได้ซื้อไปเลี้ยง
ครับผม
เอาจังสี่ซะฝากเบอร์พี่น้องซะบ่เนี่ย
ครับศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
หกห้าสี่แปด
หกห้าสี่แปดจากคุณพ่อ
ครับพ่ออ้วนชุมแพครับผม
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะครับผม
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าโศกโศกมันมันครับพี่น้องสนจิตสนใจเด้อผู้ใดอยากได้ควายน้อยกับแม่นี่ไปเลี้ยงเป็นแต่รู้ตน
ครับผม ไทยไม่จะลงขาสัตว์ได้ไทยไม่จะลงขาสัตว์
ไทยมาจากโรงขาสัตว์มันบ่
มันไปออกลูกด้วยก็ยังออกลูกก็เลยซื้อออกมา
ครับ นี่แหละคนใจบุญสุนท่านเออเนาะไอ้พอ แล้วผู้ใดมีความมีกินมีใจใจบุญก็มาไปอีก
แม่นครับ
ก็สิแบ่งปันให้
ครับ
ราคาก็สิลดให้อีกอยู่ถูกเนาะ
ครับผมได้ครับได้
อ่าครับ นี่ครับผมเอาสำหรับมื้อนี้
ครับ
ฝากโทรมาเนาะก็โทรทราบบ่ท่านเนาะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับป้าครับพี่น้องครับไปมึงขวดตัวต่อไปครับไปเปิดทริปให้เพิ่นนะครับ อืมไปย่างเรามาทางนี้ครับผม ย่างเลาะมาทางพี่พี่น้องครับบัดนี้ย่างเลาะหาพี่หาน้อง เพิ่นว่าไปเปิดควายเห็นนะโอ้คนหลายบ่ธรรมดาครับคนก็หลาย บ่ได้สิพ่อขายควาย ครับผมเอาให้ได้ขายเด้อป้าครับย่างเลาะมาทางนี้ครับบัดนี้ บัดนี้เฮาย่างเลาะมาคักๆแล้วบัดนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้มาจากโตกครับมื้อนี้
ได้มาโอ้เจ็ดแปดโตอยู่พอ
เจ็ดแปดโตเนาะเอาตัวนี้ซะก่อนเนาะ ป้าดควายตัวนี้คืองามทีไหมเนาะ
ลูกสาวเก่าเจริญเนี่ย
ลูกสาวเก่าเจริญแม่นบ่
แม่เนี่ยกล้วยหน่อยอายุสี่เดือน
ควายน้อยสี่เดือนห้าเดือนอ่อนซ้อนเนาะสีดอกเหล่าย่างดีก้นดีก้นงามครับควายตัวนี้ โอ้ยอ่อนซ้อนหางกะใหญ่หางกะงามสี่จักเดือนก่อนเหรอ
สี่เดือนถึงเขาหาเดือน
สี่เดือนเข้าห้าเดือนนี่ครับควายตัวนี้งามแท้แน่นอนนะครับแข้งขาดีใส่กำไลเข็มกำไลขาทั้งสี่หน้าหลังเนาะ เออหน้างาม หน้าตาดี
เปิดไปหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยไอ้
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนาะครับเนาะราคานี่ก็ต่อรองกันได้เนาะราคาราคาต่อรองกันได้อืม ควายมาจากทางไหนเนาะครับผมทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยาเนาะ เอามานี่หนึ่งหมื่น
เจ็ดพัน
เจ็ดพันห้าร้อยอ่ะบัดนี้เพิ่นเปิดราคาถืออกถือใจส่งฟรีได้จักโลโลครับผม
ร้อยโล
ร้อยโลอ่ะสาวเอ็มมาว่าร้อยโล <laughs> แล้วก็ โอ้เอาเอายังเสียซะบัดนี้ฝากเบอร์พี่น้องซะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
สองสองศูนย์เก้า
สองสองศูนย์เก้าจากห้อยยังครับผม ก้อยก้อยเจ้าเก้าเจอเดิมคนสวยเนาะมื้อนี้สดชื่นสดใสได้เจ้ามื้อนี้เด้อปีใหม่ปีนี้เงินในร้อยล้านพันล้านเด้อเต็มกระเป๋าเต็มถุงอาหยาเด้อความเจ็บจะได้ความขยันมี
สมพรปาดที่พอสมพรปาด
ครับผมเจริญพรสาธุสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับก่อนปีใหม่นะครับผมก่อนปีใหม่เฮา มาเบิ่งพี่น้องมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดธันวาคมนะครับเบิ่งบรรยากาศเอ่อก่อนสิฮอดปีใหม่ เฮาก็มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังซื้อกำลังขาย พี่น้องเขามาหาหลายครับผม เดี๋ยวอย่างเรามาทางนี้อย่างน้อย สั่งบรรยากาศจังน้อย ไอ้ยงสวัสดีครับผม โอ้มื้อนี้ได้มาจากตัวบ่เนี่ย สดเก้าวังหันโอ้งามเนาะตัวเท่าไหร่เนาะครับนี่ สองหมื่นกว่า ตัวนี้ตัวนี้สองหมื่นกว่า เดี๋ยวก็ตัวโยงกลางก็สองหมื่นกว่า เดี๋ยวตัวนั้นก็สองหมื่นกว่า ตัวตัวนี้หมื่นกว่า หมื่นห้าพันห้าร้อยอ่ะเดี๋ยวถามเนี่ยวันนี้ได้ผู้ใดมานำมื้อนี่ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี มานำเออว่าไปยังธนาคารตัวนั้นน่ะนี่ผู้หา อืม บ่ได้มาตลาดโดนเลยมันบ่หัวตะมานบ่ลูกหลา โอเทที่สองให้โทรมาลำด้วยเด้อเอามานี่พี่น้อง ควายตัวนี้ก็หมื่นกว่านะครับ
อันนี้หมื่นห้าพันห้าร้อย
หมื่นห้าพันห้าร้อยอืมหมื่นห้าพันห้าร้อยอันนี้ก็สองหมื่นเท่าไหร่ก็
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองอันนี้ดิ
อันนี้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเอาถืออกถือใจส่งใส่ซาเล้งไปส่งเนาะ กันสามเอาสามตัวนี่ใส่รถใหญ่เนาะ เอามานี่นายห้อยอยู่ทางไหนคือเว้าดีแต่เจ้า
น้ำโพบุรีรัมย์ครับ
หน้าพ่อเจ้าเก้าเจ้าเดิมเออเพราะว่าคนผู้นี้เพิ่นว่ารูปรอใจดีใจงามบ่าวสุริยะก็มาทายเพิ่นเพิ่นตลอดแต่ว่าส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่มื้อนี้ที่ยี่สิบแปดก็ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเจ้าโศกหมันโศกไส้บารมีเด้อเอาฝากเบอร์พี่น้องซะครับบัดนี้
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
เก้า
แปดสี่เก้า
เก้าสี่เก้าครับ
ศูนย์เก้าสี่เก้าจากห้อยยังครับผม
ยกน้ำโพบุรีรัมย์เจ้าเก้าแล้วครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับโสโซนมันครับผมอ่ะพี่น้องพันนี่ไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับ ครับหลังจากออกจากตลาดยางมาแล้วยางมาพ่อควายตัวนี้งามงามครับควาย เบิ่งจังหน่อยครับผม ไอ้สวัสดีครับไอ้สวัสดีครับเนี่ยอะไรมาจากตัวครับมันนี่
ไอ้มาสี่ตัวครับ
ได้มาสี่ตัวเนาะ อันนี้แยกลูกไปแล้วบ่ครับนี่
ครับลูกแยกไปแล้วครับ
ให้ตุให้ลูกงามมันบ่
ครับงามครับ
ให้ลูกงามนี่ครับ
ลูกตัวผู้ครับ
โอ้ยแยกลูกไปแล้วนี่ตาแต้มแจ่มจำเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ข้อใหญ่เลยตรงสูงเท่าใดได้วัดบ้างไปครับผม
บ่ได้ในวัดครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบห้าสามสิบเจ็ดเนาะ สามสิบเจ็ดบวกไปหาร้อยสี่สิบคนละครับข้อยตัวนี้ ก้นดีก้นงาม เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดหมายถึงว่าสามหมื่นเจ็ด
ครับต่อรองได้
ราคานี่ต่อรองกันได้ประกันตำหนิบ่ครับผม
ครับประกันครับ
ประกันตำหนินะครับควายตัวนี้ถือว่าดีแยกลูกไปแล้วลูกแยกไปมันเป็นลูกผู้บ่
ลูกผูครับ
ตอบต่อไปเป็นแม่เนาะแต่ว่าท่านได้ท้องไป
ครับไอ้ในไอ้ในสิบ
สิบกว่ามือ
สิบเอ็ดมือครับ
สิบเอ็ดมือยังบ่ท่านพารอบนะครับเพราะว่ารอบหนึ่งมันมีอยู่ยี่สิบเอ็ดมือนะครับผมเอาบัดนี้ฮะที่พี่น้องทนจิตทนใจนี่ต่อรองกันนี่เนาะ
ครับได้ครับ
โทรมาแล้วเนาะ ขันโทรมาปุ๊บนี่ไปส่งปั๊บว่าถ้าถือใจกัน
ครับครับตัว
ถือใจบ่ต่อเลยส่งฟรีเนาะ ทอดได้ก่อนราคา
สามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดเอาเพิ่นว่าสามหมื่นเจ็ดขันบ่ต่อส่งฟรีเลยแต่ว่าก็ต่อจังน้อยเนาะ
ต่อจังหน่อย
พ่อได้กินน้ำเย็นน้ำกันเนาะ
ครับครับ
เอาจังสิฝากเบอร์ ฝากเบอร์ซ้าย
เบอร์โทรศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
หนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่
เจ็ดหกศูนย์หกครับ
เจ็ดหกศูนย์หกจากห้อยทางไหนเนาะครับผม
บางคนทองครับ
เอาเจ้าก็เจ้าเดิมบ้านเดียวกันกับบ้านสุริยะเด้อสวัสดีครับผมพี่น้องทนจิตทนใจฝ่าวโทษนะครับกล้วยตัวนี้สามหมื่นเจ็ดขันบ่ต่อไปส่งนี่แต่ว่ามาต่อในเนาะ ขันโทษทราบไปฮอดเวียดนามบ่นี้บ่ <laughs> เอาครับผมโอ้เจ้าคือเบาดีเถอะเอาบุญพระเวียดจะเริ่มเหมือนไปกีฬาเด้อครับผมสวัสดีครับโศกโศกเป็นหมานครับป้าพี่น้องไปเบิ่งกล้วยตัวต่อไปครับ ป้าครับบ่าวสุริยะเห็นกล้วยผูตัวหนึ่งเดี๋ยวยังไปหานะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
มาตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งเนาะครับโอ้ยควายเถือกมันลูกของตัวใดเนาะครับนี่
ลูกไข่มุกขาวครับ
ลูกไข่มุกขาวนะครับสูงเธอเลยเนาะนี่แม่อ่อนซ่อนเนาะหน้าตารอเนาะ
หนาย่างคักเลยครับ
หน้าตารอครับตาแต้มแจ่มจ้ำโอ้เป็นตะกินหญ้าดีเนาะ
กินกิ้งครับตัวนี้
เบื้องตาเอียงแขวเอียงข้างไหมเนาะเป็นตะกินหญ้าดีเป็นตะยำโอ้แข้งขาดีควายตัวนี้สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
ร้อยสี่สิบหกครับ
ร้อยสี่สิบหกนะครับควายตัวนี้สูงร้อยสี่สิบหก
สิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนลูกไข่มุกขาว นี่แข้งขาดีก้นดีสะโพกดีครับก้นบักนาวตัด นี่กกหางดีเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
หกหมื่นห้าพันบาทครับ
หกหมื่นห้าพันบาทราคานี่ต่อรองกันนี่เนาะ
ต่อรองหน่อยครับ
เออพี่น้องทนจิตทนใจโทรมาเด้อครับเด้อเพราะว่าควายตัวนี้เอาสูงเท่าไหร่ก็เหรอ
ร้อยสี่สิบหกครับ
ร้อยสี่สิบหกเนาะครับคุณพ่อคุณแม่เจ้าของฟาร์มเหมาะที่จะเป็นพ่อบอกพ่อพันธุ์เนาะ
ผมมีถ้วยรางวัลหน่อยครับ
มีถั่วรางวัลพร้อม
มีถ้วยรางวัล
นี่ครับเพราะว่าควายตัวนี้เขาผ่านงานการประกวดเลยเนาะ
นะครับที่สาม
เด็กที่สามมันบ่
ผม
อืมนี่ครับควายตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่เอากะโหลกดีเขาใหญ่ครับผม พี่น้องทนจิตทนใจฝ่าโทรมาเด้อโทรซาบ่ท่านนี่เนาะ
ว่าท่านครับ
นี่เพิ่นว่าโทรซาบ่ท่าน เอาจังซี่ถ้าบัดนี้ราคานี่ก็ต่อรองกันได้ถือว่าถูกใจส่งฟรีได้จักกิโลครับผม
เอาร้อยโลครับ
เอาร้อยโลเนาะเกินนั้นจังค่อยว่ากันเนาะ ปีใหม่ฝ้าวซื้อได้พี่น้องเด้อซื้อไปไว้เพราะว่าช่วงระยะนี้บ่ได้บ่ได้ขายแพงเนาะ
แม่นครับ
เออคันเว้าถือว่าถูกใจก็ลดลงมาอีกเนาะ
ลดลงครับผม
เอาจังซี่ฝากเบอร์ซ่าห้อยบัดนี้
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งแปดครับ
สี่เจ็ดหนึ่งแปดจากห้อยทั้งเลยครับผม
ครับครับ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมทั้งจังหวัด
ครับผม สารคามครับ
โอ้ยบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะสวัสดีครับส่งๆมาครับผมไปพี่น้อง เอาขันโทษซาฮอดเวียดนามแม่นบ่
ฮอดเวียดนามครับบ่บ่ไปครับบ่ไป
ขันโทเร็ว เอาบ่ไปเนาะ
บ่ไปครับตัวนี้
อยู่อยู่น้ำห้องเนาะพอดีได้โทรมาเนาะ
แม่นครับผม ครับผม
ครับผมสวัสดีครับครับผม